สวัสดีค่ะ คันที่สองนะคะ ของวันนี้ฤกษ์ดีมากเลยนะคะ วันปิยมงคลนะ อ่า เป็น Highlander สี่ประตูนะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ ค่ะ เหมือนคันแรกคันเมื่อเช้านี้เลย แต่ว่าเป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่งหล่อเลยนะคะ ก็จะมีฝากระโปรงนะคะ เป็นคาร์บอนของ Monza f1 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนแม็กนะคะ จากเดิมขอบ สิบเจ็ด เป็นแม็กซิ่งค่ะ ขอบ สิบแปด นะคะ N ห้า se นะคะ นี่ขอบ สิบแปด จัดแต่งเซตแดงนะคะ แล้วก็โหลดนะคะ หน้าสองหลังสี่นะคะ กดลงหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วนะคะ สีขาวมุกหล่อๆเลย คันนี้ของคุณอารัตน์นะคะ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ อ่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อ่ะ มาด้วยกัน มาด้วยกันนะ อ่า ขอสอบถามนิดนึงค่ะอ่าไปยังไงมายังไงถึงได้มาซื้อรถที่นี่
ครับ อ๋อ ติดตามทางยูทูบกับทางเพจครับ
อ๋อค่ะ ตัดสินใจนานไหมกว่าจะเลือกซื้ออีซูซุ
ไม่นานครับ
แล้วทำไมถึงเลือกซื้อกับกับอ้อ
อ๋อ ก็ ผู้ติดตามเยอะไว้ใจได้ครับ
อ๋อโอเค แล้วกลัวไหมโอนตังมาก่อน มาจ่ายตังก่อนกลัวไหม
ไม่กลัวครับ เพราะว่า
ไม่กลัว
โอนเข้าทางบริษัทครับ
ก็บัญชีบริษัทเนาะโอเค
ครับ
ก็วันนี้ก็ได้ของแถมครบตามที่คุยกันเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจอ้อเนาะแล้วก็ขออวยพรแล้วกัน ขอให้รวยๆเฮงๆเดินทางขับขี่ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ